สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุพนครับ มื้อนี้พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมกับซาไก Channel หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผม มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามายามกุ้งนะครับมาแล่กุ้งไว้ หลายมื้อแล้วครับมายามคู่มื้อก็พอได้อยู่ครับแต่ว่า บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับเนาะ มื้อนี้ครับมีโอกาสก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งกันครับพูนครับพี่น้อง นี่คือหม่องที่ผมแล่กุ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรา พาลงไปเบิ่งครับ ว่าการแล่กุ้ง ผมใส่แบบใดเนาะ ผมแล่แบบใด บ่มีเหยื่อใส่นะครับ คือเรา ใส่ไว้เลยบ่ต้องมีเหยื่อ นะครับเอาผ้าแยงนี่นะครับนี่ ผ้าแยงเฮ็ดเป็นนะ เฮ็ดเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ กางรัดน้ำไว้นะครับ อู้น้ำเลิกพี่น้อง นี่ครับ งูกับเขาพี่น้อง งูกับเขา นี่ เบิ่งครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งกันครับว่า มื้อนี้ผมสิยาม เบิ่งว่าเฮาสิได้กุ้งหลายบ่ มาติดตามกันเลยครับผม ยามหลายมื้อแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย คักเลยครับคักเลย ออกมาแล้วออกมาแล้ว พี่น้อง ใส่แบบบ่ต้องใส่เหยื่อครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปื้ยนะ หลังเดียวนะครับ นี่พี่น้อง ดังเดียวครับ เอ้ย คักบ่ครับ นี่ กุ้งสวยๆเลยครับ เอาครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม ว่าสิหมานบ่ โอ้ นี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ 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 ขาวเลยครับผม เอาลงก่อน นี่ครับผม มีเทิงปลาซิวพร้อม มีฮอดงูครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ถืกคือว่าหันต้นตัวนั้นนะครับ เพราะว่ามีงูเข้ามากินเนาะ นี่ครับผม เอา มาเบิ่งกันครับ มีฮอดงูพี่น้อง มีฮอดงู โอ้ย งูเนี่ยไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่ ลงมาแม่ นี่ครับผม มีฮอดงู นี่ครับผม มีทั้งปลาซิวครับ นี่ สูตรนี้บ่ยากใส่เหยื่อครับผม ต้องหาเหยื่อหยังให้มันยาก เอาผ้าไปกางแล้วก็เสื่อนอนกินครับ นี่คือวิธีการแล่กุ้งนะครับ นี่ การแล่กุ้งครับพี่น้อง นี่ครับ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะครับ เอา สุดท้ายนี้ก็ขอ บ่าวซาไกก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปเลือกกุ้งมาก้อยครับ นี่ อุ้ย สวัสดีครับผม